สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับใบความรู้นี้นะครับก็คือใบความรู้ที่ 5.1 นะครับก็คือในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสูตรการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะครับว่าการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะครับเราจะหาอย่างไรนะครับ เรามาดูนะครับสูตรการหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะครับว่าหายังไงเลยแล้วกันนะครับจากตรงนี้นะครับสมมุติว่านะครับข้อที่ 1 ก็คือครูต้องการหาจำนวนสมาชิกของ A union B หรือง่ายๆก็คือสมาชิกของ A รวมกับ B นั่นเองนะครับก็จะมีการแบ่งกรณีออกตามนี้นะครับกรณีแรกนะครับก็คือในกรณีที่ A และ B นะครับไม่มีสมาชิกร่วมกัน ถ้า A กับ B นะครับเป็น2เซตที่ไม่ได้มีสมาชิกร่วมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็หาง่ายๆเลยครับก็คือเราจะหาได้ว่า NA union B นะครับจะเท่ากับ NA บวกกับ NB ก็คือเอาสมาชิกรวมกันได้เลย โอเคไหมเพราะว่าเขาไม่มีสมาชิกร่วมกันก็เลยสามารถนับสมาชิกรวมกันได้เลยนะครับหรือถ้าดูในแผนภาพก็จะเห็นว่านะครับแผนภาพเวนออยเลอร์นี้นะครับ A กับ B ต่างไม่มีสมาชิกร่วมกันนะครับก็แสดงว่าเราก็จะเอาจำนวนสมาชิกของเซต A นะครับรวมกับจำนวนสมาชิกของเซต B ได้เลย โอเคไหมนะครับแบบแรกนะ ต่อไปนะครับเรามาดูกรณีถัดไปครับก็คือในกรณีที่ A และ B มีสมาชิกบางส่วนร่วมกันนะครับถ้าพูดถึงกรณีนี้นะครับก็แสดงว่ามันจะต้องมีบางตัวที่เป็นสมาชิกร่วมกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเอาสมาชิกมารวมกันเลยตรงๆอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่เพราะมันจะมีสมาชิกที่ซ้ำกันอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับในเรื่องของเซตนะก็คือจำนวนสมาชิกถ้าเราพูดถึงเซตที่มีสมาชิกซ้ำกันใช่ไหมครับ มันจะต้องนับสมาชิกเป็นแค่1ตัวเท่านั้นตัวที่ซ้ำเราจะเขียนแค่ครั้งเดียวถูกต้องไหมนี่คือตามคอนเซ็ปต์นะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับเราก็เลยได้ว่าถ้าเราต้องการหาจำนวนสมาชิกของ A รวมกับ B นะครับ A union B แบบนี้เนาะในกรณีที่มีบางส่วนร่วมกันก็คือเราก็จะเอานะครับจำนวนสมาชิกของ A หรือ NA นะครับไปรวมกับสมาชิกของ NB ได้เลยรวมกันเสร็จครับแต่จะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีบางตัวที่ซ้ำกันเราก็เลยทำการลบด้วยจำนวนสมาชิกของตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B นั่นเองนะครับก็คือ N ของ A intersect B ถ้าเรามาดูรูปภาพนิดหนึ่งนะครับเพื่อประกอบความเข้าใจเนาะในแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับจะเห็นได้ว่านะครับจากรูปก็คือก็จะมีเซต A ใช่ไหมครับวงของเซต A แล้วก็วงของเซต B ซึ่งจะมีบางส่วนทับกันอยู่นะครับครูขอสมมุติง่ายๆแล้วกันให้เรามองนึกถึงกระดาษอย่างนี้ก็ได้นะครับกระดาษนะครับมีกระดาษรูปวงกลมนะครับจำนวน2รูปก็คือวง A แล้วก็วง B วางทับกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากระดาษของเรานะครับก็จะมีบริเวณที่ซ้อนทับกันอยู่แบบนี้ก็คือหนาพูดถึงความหนาแล้วกันเนาะตรงนี้ก็จะเห็นว่าบริเวณแรกนะครับถ้าเป็น A อย่างนี้ก็คือจะหนาแค่1ชั้นถูกต้องไหมครับ นะครับจะเห็นแบบนี้นะครับถ้าพูดถึงความหนาโอเคไหมก็จะหนาแค่1ชั้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับบริเวณที่เป็น B อย่างเดียวตรงนี้นะครับกระดาษก็จะหนา1ชั้นเหมือนกัน แต่จะมีแค่บริเวณส่วนกลางเท่านั้นใช่ไหมครับที่กระดาษหนาเป็น2ชั้นนะครับกระดาษหนาเป็น2ชั้น เพราะฉะนั้นการนับจำนวนสมาชิกก็ตามที่บอกเลยนะครับแสดงว่าตรงกลางนี้ยังมีสมาชิกอยู่เป็น2เท่านั่นเองเราก็ต้องทำการให้มันเหลือแค่1ชั้นถูกต้องไหมการนับสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการลบออกเห็นไหมครับก็คือถ้าเราเอาบวกกันตรงๆเลยบวกกันตรงๆเลยเนี่ยมันจะเป็นตามรูปนี้นะครับแต่ถ้าเราทำการลบตรงกลางออกเห็นไหมครับลบออก1ครั้งตรงกลางก็จะถูกเปลี่ยนเป็น1นั่นเอง โอเคไหมครับนี่ก็คือสูตรในการหาผลรวมระหว่างสมาชิกเซต A แล้วก็เซต B รวมกันนะครับแต่ถ้ารวมกันตรงๆตรงกลางจะซ้ำโอเคไหมเราก็เลยทำการหักออก1ทีนะครับเพื่อให้ตรงกลางมันกลายเป็น1ชั้นกันสูตรก็เลยได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับแบบที่2นะครับในกรณีที่เราต้องการหาจำนวนสมาชิกของ3เซตบ้างนะครับที่เอามารวมกันก็คือ A union B union C นะครับ จากตรงนี้นะครับถ้ามองดูสูตรนะครับก็จะเห็นได้ว่า n ของ A union B union C จะเท่ากับการเอา NA บวก NB บวก NC นะครับแล้วก็ลบกับ NA intersect B แล้วก็ไปลบกับ NB intersect C แล้วก็ไปลบกับ NA intersect C นะครับแล้วก็บวกคืนเข้าด้วย NA intersect B intersect C ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าพูดถึงสูตรนี้ค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างยาวแล้วเราจะมีวิธีการในการมองสูตรนี้ให้ง่ายขึ้นหรือทำความเข้าใจสูตรนี้อย่างไรนะครับเรามาดูจากแผนภาพเวนออยเลอร์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าพูดถึงแผนภาพเวนออยเลอร์แบบเซต3เซตเราก็จะวาดแบบนี้ถูกต้องไหมครับให้ทุกวงคล้องกันหมดก็คือวง A วง B แล้วก็วง C นะครับให้เรามองถึงง่ายๆว่าวง A เปรียบเสมือนกระดาษ1แผ่นที่เป็นรูปวงกลมนะครับวางทับกันอยู่กับวง B แล้วก็วางทับกันอยู่กับวง C ในลักษณะนี้นะครับ ตามคอนเซ็ปต์ที่บอกไปเลยนะครับความหนาของกระดาษแต่ละบริเวณก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่าถ้าครูระบุความหนาของกระดาษเข้าไปก็จะได้ตามหมายเลขตามนี้เลยโอเคไหมเห็นไหมครับก็จะมีส่วนนี้นะครับหนา1ชั้นเห็นไหมครับส่วนนี้ก็จะหนา1ชั้นเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนที่ C อย่างเดียวก็จะหนา1ชั้นส่วนที่บริเวณที่ A กับ B ทับกันก็จะหนา2ชั้น 2 B กับ C ทับกันก็2ชั้นใช่ไหมครับ A กับ C ก็จะทับกันก็จะหนา2ชั้นมีแค่บริเวณตรงกลางครับที่แน่นอนต้องหนา3ชั้นเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ A B C ทับกันอยู่ โอเคนะนี่ก็คือถ้าพูดถึงความหนานะครับเพราะฉะนั้นหากเราเอาทั้ง3เซตมาบวกกันตรงๆเห็นไหมครับบวกกันตรงๆเลยตามสูตรนี้มันก็จะมีความหนาตามนี้นะครับแต่จริงๆแล้วการนับจำนวนสมาชิกเราจะต้องนับให้มันหนาอย่างละ1ชั้นถ้าเรามองง่ายๆเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการที่ทำก็คือเราก็เลยแก้ง่ายๆครับเราก็จะเริ่มต้นค่อยๆ หักบริเวณที่มันหนา2ชั้นและ3ชั้นออกไปเรื่อยๆนะครับเริ่มต้นครูทำการลบในบริเวณที่ A กับ B ซ้ำกันอยู่นะครับออกไป ถ้าลบตรงนี้นะครับจาก2กับ3ก็จะโดนลบออก1ชั้นที่ง่ายอย่างนี้นะ A กับ B ซ้ำกันอยู่ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับพอลบออกมันก็จะเหลือเป็นอะไรครับความหนาก็จะเปลี่ยนเป็น1กับ2ถูกต้องไหม1กับ2แบบนี้นะครับเช่นเดียวกันมันก็ยังมีบริเวณที่หนา2ชั้นอยู่ใช่ไหมครับเราก็ให้ลบออกเหมือนเดิมก็คือเราจะไปลบบริเวณที่ B กับ C ซ้ำกันออกนะครับซ้ำกันออกก็คือการลบมันก็จะลบออกส่วนนี้โอเคไหม B กับ C ซ้ำกัน พอลบออกตรงนี้นะครับจากหนาอย่างละ2เนาะ ผลลบก็จะกลายเป็นอะไรครับ ผลลบก็จะเหลือแค่1กับ1ถูกต้องไหมทีนี้นะครับเราก็จะทำการลบอีกบริเวณหนึ่งเพราะว่าตรงนี้ยังหนา2ยังหนา2อยู่นะครับซึ่งการลบเราก็เลยไปลบที่บริเวณที่ A กับ C ซ้ำกันก็คือ A intersect C เห็นไหมครับพอลบปั๊บนะครับความหนาก็จะเปลี่ยนไปเลยครับจาก2ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น1ใช่ไหมครับจาก1ตรงนี้ก็จะหายไปเป็นตามรูปนี้เห็นไหม ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าทุกส่วนครับหนาเป็น1หมดแล้วครับยกเว้นแค่ตรงกลางครับแสดงว่าตอนนี้ถ้าเราทำการตัดกระดาษออกแบบนี้นะครับหักตรงนี้ออกตามแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะเหลือตรงกลางเป็นรูโบนั่นเองในเมื่อเป็นรูโบเราก็เลยจะต้องนะครับทำการบวกคืนเข้าโอเคไหมบวกคืนเข้าด้วยตรงกลางซึ่งตรงกลางก็คือเป็นส่วนที่บริเวณที่ A B C ทับกันนะครับเราก็เลยบวกเข้าไปพอบวกเข้าไปกลับคืนเห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็น1เห็นไหมครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของสูตรในการนับจำนวนสมาชิกนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะใช้ concept ง่ายๆแบบนี้ก็คือถ้าเรามองง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนว่าเราจะเอาทุกเซตบวกกันก่อนนะครับจำนวนสมาชิกทุกเซตบวกกันก่อนแล้วค่อยๆลบในบริเวณที่ซ้ำทีละ2ออกเห็นไหมครับซ้ำกันแบบ2เซตเนี่ยออกซึ่งจะมี3บริเวณแต่พอเราลบกันเสร็จเรียบร้อยเสร็จนะครับทั้ง3อันนี้ก็จะมีตรงกลางเป็นรูโบ พอมันเป็นรูเราก็เลยต้องทำการบวกคืนเข้าถูกต้องไหมบวกคืนเข้านะครับให้มันเป็น1ความหนาทุก นะครับทุกบริเวณในเซตทั้ง3เซตรวมกันก็จะหนาเท่ากับ1แล้วนี่ก็คือหลักการในการหาจำนวนสมาชิกของ A union B union C นั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแบบที่3นะครับก็คือการหาจำนวนสมาชิกของ A ลบ B นะครับ จากตรงนี้นะครับการหาจำนวนสมาชิกของ A ลบ B ก็แสดงว่ามันจะหมายถึงการนับสมาชิกของ A เท่านั้นนะครับแต่เราจะต้องหักส่วนที่มี B ออกนะครับแสดงว่าถ้าเราจะหา n ของ A ลบ B ก็คือเกิดจากการเอาหา n ของ A ก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็ไปลบส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B ออกนั่นเองถูกต้องไหมเพราะว่าตัวที่จะโดนลบก็คือตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B นะครับ จากแผนภาพนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้โอเคไหมก็คือหมายถึง n ของ A ลบ B ก็จะหมายถึงแค่เฉพาะบริเวณที่มีแต่ส่วน A เท่านั้นส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B นี้จะโดนลบออก โอเคนะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่4ก็เช่นเดียวกันครับหากเราจะต้องการหาจำนวนสมาชิกของ B ลบ A ก็จะใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ครับก็คือเราสามารถหาได้จากนะครับ nb ลบ a ก็จะเท่ากับการเอา nb ครับหักหรือลบด้วยส่วนที่ a กับ b ซ้ำกันออกก็คือ n ของ a กับ b ที่ซ้ำกันออกนั่นเองถ้าดูตามรูปก็จะเป็นรูปนี้โอเคไหมครับคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับก็คือมี b อย่างเดียวจะทำการหักบริเวณที่ a กับ b ซ้ำกันออก โอเคไหมสมาชิกก็เลยจะคิดได้ตามนี้นะครับ แล้วก็สูตรที่5นะครับก็คือการหาจำนวนสมาชิกของ A complement นะครับก็คือหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงการไม่เอาส่วน A แต่เอาส่วนอื่นนั่นเองถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าต้องการที่จะหาสมาชิกนะครับของ A complement ก็เลยหาได้จากการเอาจำนวนสมาชิกของ universe ลบ NA ออกนั่นเองนะครับลบออกเลย มันก็จะเหลือส่วนที่เหลือนะครับที่ไม่ใช่ NA เข้าใจเนาะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าดูตามรูปก็ง่ายๆครับก็จะเห็นว่าหากเราต้องการจำนวนสมาชิกก็คือหมายถึงสมาชิกที่อยู่ภายนอกของ A นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็น A complement ก็คือตามที่แรงเงาตรงนี้นะครับ สำหรับสูตรในการหาจำนวนสมาชิกของเซตก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเราไปลองดูตัวอย่างที่ 1-4 กันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ